สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ พบพ้อก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก้อยพาพี่น้องมากินเมนูง่ายๆจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ข้าวปุ้นซาวค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปกินก้อยก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ พี่น้องจ้า นะคะ ขนมจีนอบแห้งค่ะ สีจากธรรมชาติจ้าพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็สิเทิงกินเทิงเว้าไปเนาะค่ะพี่น้องจ้า มื้อวานก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะพี่น้อง ก้อยก็ได้ ผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านั้นที่ก้อยเว้าเรื่องจักรยานนะคะพี่น้อง ว่าสิสั่งจักรยานนะคะ ในเกาหลีนี่แหละค่ะพี่น้อง โอนเงินไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ได้ของนะคะพี่น้อง นี่เพจนี่ ผลไม้ส่งออก แล้วก็บล็อกก้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดเพจนี้แล้วค่ะ หมดเงินไป 180,000 180,000 วอนนะคะพี่น้อง จักรยานไฟฟ้า สงสัยนางเอามาโพสต์นะคะ เอาของคนอื่นมาโพสต์นะคะพี่น้อง นี่แหละ หากินง่ายคักค่ะ คนซุมื้อนี้ โอ้ มาจ้ะ ทั้งกินทั้งเว้านะมื้อนี้ ก้อยกะแชทกับนางกะเติบหนึ่งอยู่ค่ะ แต่ก็คิดว่าสิโดนอยู่ แต่ว่าก็อยากลองใจเบิ่ง ก็บอกเขาพร้อมว่า ฝากช่องยูทูบแหน่เด้อ ถ้ามาเบิ่งอยู่ในนี่ก็มาฟังเอาเด้ออีหล่าเอ้ย อย่าไปหาเฮ็ดกับผู้ใดอีกเด้อ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4,500 ค่ะ จักรยานไฟฟ้า ก็คิดว่าสิเอามา มันไปมาร์ทเนาะพี่น้องเนาะ ยามไปซื้อเนาะอยากเนาะกินจั่งซี้เนาะจ้ะ ขนมจีนนะ เหนียวดี แซ่บ มื้อวานก็เลยบ่ได้ลงคลิปจ้ะพี่น้อง หัวเฮาเฮ็ดคลิปกิน นางก็ยังส่งรูปหมู หมูหันมาอีกค่ะ ก็เลยบอกว่าเอาไว้คราวหน้า ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะพี่น้อง เพิ่นกะว่าสิเอาสองต่อนะ สิเอาเทิงจักรยาน เทิงสิเอาเทิงหมูหันนะ แต่ก้อยก็ว่าก้อยบ่ได้เอาหมูหัน เพราะว่าเฮาบ่ได้ต้องการเนาะ เฮาต้องการจักรยาน เพื่อที่จะขี่ไปมาร์ทนะพี่น้อง มันเสียความรู้สึกแฮง เสียเงินบ่เท่าใดดอกเสียความรู้สึกพี่น้อง ก็ญ้อนว่าเราอยากได้จักรยานนะ บัดได้แท้ บ่ได้มีโรงมีร้านดอกเพิ่นก็ส่งมานะ ให้เราเบิ่งจั่งซั้นจั่งซี้ ตื่นเช้าทักมาแต่เช้า ลองวัดใจเบิ่งกันนะวะ เว้ากับ พี่ดีเนาะจ้ะ วัดลองเบิ่งกันนะวะ มันก็แม่นอีหลี บ่เป็นหยังค่ะ เรายังมีตีนมือมีมืออยู่ หาเอาใหม่เนาะพี่น้อง เมนูง่ายๆแต่ว่าแซ่บ โฆษณาไป เพิ่นขายผลไม้ขายนั่นขายนี่ แต่โปรไฟล์ก็ยังบ่เอารูปเจ้าของขึ้น ยังสิมาหาขายของ อยากหัวคักพี่น้องเอ้ย แซ่บคักจ้ะ มาหยุมซอยกันค่ะพี่น้อง ผักก็มีแต่ถั่วงอก เส้นข้าวปุ้นโอ้เหนียวดีครับ สีเขียวครึ่งหนึ่ง สีขาวครึ่งหนึ่ง 200 กรัมลวกออกมาแล้วได้ก็เกือบครึ่งโลจ้ะ ได้หลาย ถาดบักใหญ่ แซ่บคักจ้ะ เส้นเหนียวยาวๆ พร้อมแล้วข้าวปุ้นก็ได้ มีติดบ้านไว้ก็ดีเด้อพี่น้อง ยามอยากยามใดเราก็ลวกข้าวปุ้น แซ่บคือเก่า คนมักเส้นเนาะ ความหมายเนาะ จักรยานไฟฟ้าอยู่นี่ก็มีคันหนึ่งนะพี่น้อง ก็เลยว่าสิซื้ออีกคันหนึ่ง พอดีคันนั้น คันที่มีอยู่เนี่ย ซื้อนำน้องเขาเจ้าเพิ่นมาเฮ็ดงานนำนะคะ เพิ่นย้าย ก็เลยเอาไว้ บัดทีนี้ก็เลยว่าอยากได้อีกคันหนึ่งขี่เป็นหมู่กันยามไปมาดนะคะพี่น้อง ก็มาถืกเขาตั๋วซะ ถือว่าฟาดเคราะห์เนาะพี่น้อง ใกล้สิฮอดวันเกิดแล้ว บัดนี้ก้อยโอนไปแล้ว ก้อยจั่งมาเลื่อนเบิ่งอันนี้ไปอีก เพิ่ม มันเป็นเวลามันตอนเที่ยงเนาะ เทิงฟ้าว เลื่อนลงไปเขาประจานนาง มีแต่ถั่วงอกพี่น้อง ถั่วงอกบ้านนี่คือยาวแท้ แซ่บ แซ่บคักแซ่บเนี่ย อิ่มแล้วค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก้อยก็พาพี่น้องมากินข้าวปุ้นซาวเนาะค่ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านะคะ พี่น้อง ก็ผู้ใดที่จะสั่งของออนไลน์เด้อพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่เกาหลีคือก้อยนะคะ ต้องระวังพี่น้อง อย่าเด็ดขาดเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย